เอาล่ะต้อนรับทุกคนสู่ OVERHEAD ครับ ตอนนี้พี่โอจะลงสนามซะหน่อยละใครอยากจะมาต่อยกับพี่โอมา พร้อมเลย วันนี้จะฉลองนวมใหม่ครับ มา นวมสีน้ำเงินพิโรธ มาสิฟะ อยากเจอกันไหมล่ะ นั่นเขาต่อยกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย มา จัดมาดิครับพร้อมอยู่แล้ว อยากจะมาก็ขึ้นสังเวียนมากับพี่นี่ พร้อมเสมอ อยากเจอกันไหมล่ะ ไอ้นี่ดูมาเต็มสูตรเลยตัวอะไรวะเนี่ย ราชา มา หัวเขาให้ราชาใช่ไหม ราชาอึ๊บอุ๊ยเดี๋ยว อุ๊ยทำไมมันเร็ววะ อุ๊ย หัวเขาให้นี่แน่ อุ๊ย โอ้โหมันซัดเป็นชุดแต่ก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะราชาเหนื่อยใช่ไหมล่ะ อ้าว ราชาผู้หนีหาย ราชาทำไมหนีหายไปงั้นนะ มาไอ้แว่น เจอหน่อย ใครอยากจะมาเจอกัน จัดไปสิ มาฟะ ราชาโกยตับแนบละเอาละครับตอนนี้ ไอ้หยิกย้อย หัวเขาให้ไอ้หยิกย้อยไอ้หยิกย้อยไอ้หยิกย้อยหัว อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หัวเขาให้นี่แน่ หัวเอ้ยไม่โดน หัวเขาให้นี่แน่เคาน์เตอร์เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมไอ้หยิกไอ้หยิกย้อยมา เฮ้ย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  เคาน์เตอร์หัวนี่แน่ หัวให้ตบสักทีตบหยิก อุ้ย เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันจะหยิกหย่อยมา ไอหัวม่วงนี่แน่ หัวเอาให้ตบเต็มที่ขี้เต็มเกงโอ้ยเหนื่อยเดี๋ยว มา อัดไว้เต็มเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้วะ หัวเขาให้ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หัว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 หมัดเคนชิโร่ เฮ้ยโอ้โหมันเคาน์เตอร์ว่ะ มันซัดมาเต็มที่กาแตกกัน แต่ก็เหนื่อยอ่ะ มาเหนื่อยใช่ไหมสวนให้อย่างงี้ นี่แน่กาแตก หัวอุ้ยไม่ได้ว่ะ อุ้ยกาแตกมัน อุ้ยหนักเลย นี่แน่ มาสู้ อุ้ย แย่แล้วพุ่มแย่ หัวเขาให้ลงไปได้แล้วลงไปนอน ได้แล้วเว้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยนิดเดียว หัวอุ้ย อันตราย ไม่ได้มาโอเคลงไปนอนได้แล้ว เฮ้ย แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ไอ้กางเกงดาว เจอกันหน่อยวัยรุ่นทั้งหลาย โอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ย พัวไม่โดนเว้ยมันรู้หลบมันรู้หลบไอ้นี่รู้หลบรู้หลบรู้บล็อกเองนะฮะ รู้หนักอันเอาไปโอ้โหมันบล็อกเก่งเว้ย พัวเอาให้ตบสักทีหนึ่ง สองหมัดสองหมัดเขาเป้าสองหมัด นี่แน่หนึ่งหมัด สองหมัด counter attack ปุ้มให้ ตาแตก ผัวถอย โดนมันสวนมาหนึ่งหมัดวะ เหนื่อยไหม ผัวเอาให้ตบตบสักทีผัวโอ้โหไม่โดนวะ มา อุ้ยกาแตกกาแตก อุ้ยโอ้โห หลบได้วะโอ้โหกาแตกโอ้โหโดนเอามาคัด ท่าไม้ตายด้วยสวยแล้วหนึ่งหมัดสองหมัด ฆ่าอะไรกับเขาเนี่ย เฮ้อโอ้โหล่วงเลยว่ะ กระเด็นออกนอกเวทีเลยครับตอนนี้ดาวขึ้นหัวเลยครับ ฤทธิ์หมัดดาวเหนือ เฮ้ย หนทางนี้มันช่างยากเอาอีกแล้วชิปเป่งแล้ว กดผิด อู้ หัวเอาให้โต๊ะโต๊ะ โพะเอาเฮ้ย หัวเอาให้ ได้เปรียบอยู่ พัวเอ้ยไม่ได้ นี่แน่ อู้สวนช้าไป นี่แน่เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกัน โดน ผัวโอ้ยไม่โดนว่ะ นี่แน่กาแตกผัวผัวผัว เฮ้ยเหนื่อย นี่เข้ามุมแล้วไม่รอช้าอัดเข้าไปกาแตกเรียบร้อยดาวเป็นไงล่ะ เฮ้ย สุดเลย มา วัยรุ่นพุ่งเข้ามา จะหนีไปอุ๊ย มา หัวก็ให้ตบรู้สึกจะเลือดร้อนหัวร้อนกันไหมนะเราอะ นี่แน่ อุ้ย อุ้ยกาแตกว่ะ ก็แค่กาแตกป่ะวะ หัวก็ให้ตบอย่างนี้จริงจัง อุ้ยโดนป่ะ ผัวไม่โดนป่ะผัวนี่แน่ เมื่อกี้ถ้าโดนไม้ตายนะบอกเลยจบข่าว ปล่อยไม้ตายปล่อยอันติไม่ได้ ผัวนี่แน่ โชะ ปุ้งก็ให้นี่แน่อัดอุ้ยโอ้โหเหนื่อยก่อน ไม่งั้นโดนชุดใหญ่ โอ้ยกาแตก อุ้ยเคาน์เตอร์กันว่ะมันละคราวนี้แลกหมัดกันหน่อยดีกว่า ผัวโอ้โหไม่ได้ว่ะ ผัวมันบล็อกเก่งไอ้เจ้านี้ defense ดี เหนื่อย ไม่ยอมเหมือนกันอุ้ยกาแตก อุ้ย ติดอะไรวะเนี่ยทำไมกดไม่ติดโอ้ยชิบเป่งแล้ว โดนอติมาสองรอบตายเลยเดี๋ยวนะ กดไม่ติด แตกครับ โอ้โหลอยว่ะ ดาว เดี๋ยวก่อนยัง กดอันติไม่ติดอ่ะ เอาละ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปกินแหละไปกินอะไรที่ไหนมาเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาละเว้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหเคาน์เตอร์อีก โอ้โห พวกไม่โดนโอ้โห โอ้โหกาแตก เนี่ยกดไม่ค่อยติด โอ้โห โอ้โห มันหลบได้ว่ะ โอ้โหหลบได้อีก โอ้โหกาแตก กาแตกแล้วต่อยช้า นวมใหม่ทำไมมัน ไม่คล่องเลยวะ มา สิวะ ผัวให้ ผัวให้ เอาพุยจะตายแล้ว เออ ผัวให้ โอ้ย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย อีกหมัดเดียวก็ตายแล้วนะเฟ้ยตายแล้วเถอะไอ้บ้า KO โอ้ยตึงมือเหมือนกัน รู้สึกกดไม่ค่อยติด เอาล่ะ ผ่านพ้นไป แมตช์นี้เหนื่อยใช่เล่นได้อะไรมาไหนสิเงินสด300นี่คือรางวัลของผู้ชนะครับ300 บาทตอนนี้มี972แล้ว อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ถือว่าขอโทษด้วยนะที่ชนะตัวเอง อ่ะ ลงเวทีแล้วก็เป็นเพื่อนกันเอาล่ะ ใครชอบนะครับเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เกมนี้มันมากแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับผม